ลุกขึ้นมาลุก ไม่ล้มไปด้านข้างนะครับไม่ล้มไปด้านข้างก้าวเฉียงมาด้านหน้าลำตัวหัวมือมาด้านหน้าเลยล้มขวาปึ้งลุกขึ้นมาปึ๊บล้มซ้ายต่อเนื่องลุกขึ้นมาโอเคไหมครับเซ็ต ล้มไป ปึ๊บขึ้นมา เห็นตัวพี่ตองไหมโลไปปึ๊บขึ้นมา ตึงเห็นจังหวะขึ้นมาไหมครับโลด้านข้างไปปึ้ง มือขวา เห็นขาขวาพี่ตองไหม โล ขาขวามาตึงขึ้นมา ปึ๊บ โลขึ้นมา จังหวะที่เราลงเนี่ย เราไม่ขาเราไม่อยู่แบบนี้ นะครับอยู่แบบนี้ เราขึ้นไม่ได้เราขึ้นยากใช่ไหม